จ้องลักพาตัวเด็กน้อยต่อหน้าพ่อแม่ กลางวันแสกๆ เอาลูกเอาภรรยาไปซ่อนกันเร็ว เพราะผู้ร้ายลักพาตัวชาวฟิลลี่รายเนี้ยอาจจะฉกลูกของคุณไปตอนกลางวันแสกๆ คู่สามีภรรยาคู่หนึ่งได้พาลูกออกไปซื้อโดนัทเป็นอาหารเช้า ในขณะที่พวกเขากำลังเข้าแถวรอคิวที่ร้านดังกินโดนัทนั่นเอง เหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงก็เกิดขึ้น เด็กน้อยในรถเข็นอยู่ห่างจากผู้ปกครองเพียงแค่ไม่กี่นิ้ว เกิดดึงดูดความสนใจของลูกค้าหน้าขนลุกรายเนี้ยซึ่งได้เดินเข้าไปใกล้รถเข็นเด็ก พยานในร้านเผยว่าชายคนนั้นได้ตะโกนว่า "นี่คือลูกของผม" ก่อนที่จะเข้าไปพยายามคว้าตัวเด็ก โชคดีที่พ่อแม่คู่นี้ไหวตัวทัน แล้วก็คว้าตัวลูกไว้ก่อนที่เขาจะทำอะไรได้ เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงร้านโดนัทครอบครัวของเด็กได้จากไปแล้วทว่าชายแปลกหน้ารายเนี้ยยังคงป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้น เขาก็เลยถูกคุมตัวไว้ชั่วคราว เจ้าหน้าที่ PHILADELPHIA เผยว่า พวกเขาอยากจะให้ผู้ปกครองของเด็กออกมาชี้ตัว และให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น